M10 Booker เป็นยานเกราะรุ่นใหม่ล่าสุดที่กองทัพบกสหรัฐอเมริกานำมาใช้และได้รับความสนใจจากทั่วโลกเนื่องจากเป็นการผสมผสานระหว่างอาวุธที่ทรงพลัง ความคล่องตัวและประสิทธิภาพในสนามรบยุคใหม่อย่างลงตัว ยานพาหนะนี้ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ของรถถังเบา แต่มีขีดความสามารถที่เทียบเท่ากับรถถังขนาดใหญ่ในการสนับสนุนทหารราบ และให้การยิงตรงในสถานการณ์รบที่หลากหลาย การพัฒนา M10 Booker เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในแนวคิดการรบของกองทัพสหรัฐอเมริกา เพื่อเติมเต็มช่องว่างระหว่างรถถังหลักขนาดใหญ่กับยานพาหนะที่มีความคล่องตัวมากกว่า ตัวรถมีน้ำหนักประมาณ 42 ตันถูกออกแบบมาให้สามารถส่งกำลังได้อย่างรวดเร็วและเคลื่อนย้ายทางอากาศผ่านเครื่องบิน C-17 Globemaster III ทำให้เหมาะสมกับภารกิจที่ต้องการความรวดเร็วหรือภารกิจในพื้นที่ที่รถถังหลักไม่สามารถเข้าถึงได้ง่าย นอกจากนี้ยังเคลื่อนที่ได้ดีในพื้นที่ในเมือง พื้นที่ภูเขาหรือป่าแน่นซึ่งเป็นข้อจำกัดของรถถังขนาดใหญ่ จุดเด่นของ M10 Booker คือปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนแรงสูงหรือกระสุนเจาะเกราะได้อย่างแม่นยำ โดยมีระบบป้องกันการสั่นไหวที่ช่วยให้สามารถยิงได้แม้ในขณะเคลื่อนที่ ตัวรถยังมาพร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ซึ่งช่วยลดภาระของลูกเรือและเพิ่มอัตราการยิง ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลช่วยให้สามารถตรวจจับและทำลายเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มองเห็นได้น้อย ลูกเรือประกอบด้วย 4 คนได้แก่ผู้บังคับการพลยิงผู้บรรจุกระสุนและพลขับการจัดวางภายในรถได้รับการออกแบบให้เหมาะสมต่อการปฏิบัติงานและการรับรู้สถานการณ์รอบตัว ระบบกล้องกลางวันกลางคืน กล้องอินฟราเรดและกล้องตรวจการแบบพาโนรามาช่วยให้สามารถต่อสู้ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ในด้านเกราะป้องกันแม้ว่า M10 Booker จะไม่หนักเท่ากับรถถังอาบแรมแต่ก็มาพร้อมแผ่นเกราะแบบแยกส่วนที่สามารถป้องกันกระสุนเบา เศษสะเก็ดระเบิดและอาวุธต่อต้านรถถังบางประเภทได้ และยังสามารถเสริมเกราะเพิ่มเติมได้ตามภารกิจโดยไม่กระทบต่อความคล่องตัวของตัวรถ ระบบขับเคลื่อนใช้เครื่องยนต์ดีเซลให้กำลังมากกว่า 700 แรงม้า ทำความเร็วได้มากกว่า 65 กิโลเมตร ชั่วโมง และมีระยะการเดินทางราว 450 กิโลเมตร ระบบกันสะเทือนแบบใหม่ทำให้สามารถขับเคลื่อนได้อย่างมั่นคงแม้ในพื้นที่ขรุขระหรือเปลี่ยนผิวถนนอย่างรวดเร็ว ในยุคสงครามเครือข่าย M10 Booker ยังถูกออกแบบให้สามารถเชื่อมต่อกับหน่วยรบอื่นๆ ได้อย่างเต็มที่ทั้งการสื่อสารการแบ่งปันข้อมูลเป้าหมายและการประสานงานกับหน่วยทหารราบหรือหน่วยอากาศ การเป็นส่วนหนึ่งของระบบรบแบบเครือข่ายทำให้รถถังนี้ไม่ใช่แค่ยานเกราะธรรมดา แต่เป็นศูนย์กลางการปฏิบัติการที่สำคัญ บทบาทหลักของ M10 Booker คือการเพิ่มอำนาจการยิงให้กับหน่วยทหารเบา เช่นหน่วยรบทางอากาศหรือหน่วยทหารราบที่ไม่มีรถถังหนักประจำหน่วย การมีรถถังเบาที่ติดตั้งอาวุธรุนแรงช่วยให้หน่วยเหล่านี้สามารถโจมตีหรือป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีผลทางจิตวิทยาต่อฝ่ายตรงข้ามเมื่อเห็นรถถังเคลื่อนที่ร่วมกับทหารราบ ความสามารถในการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จำกัด โดยไม่ต้องพึ่งพาเส้นทางส่งกำลังบำรุงขนาดใหญ่ ทำให้ M10 Booker มีความยืดหยุ่นในการใช้งานในปฏิบัติการที่รวดเร็ว เช่นการจู่โจมในเมืองหรือการรบในพื้นที่ภูเขา โดยไม่เป็นภาระต่อโลจิสติกส์ ในการบำรุงรักษาตัวรถถูกออกแบบให้มีความสะดวกในการถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนหลัก เช่นเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนเพื่อให้สามารถซ่อมแซมได้รวดเร็วในสนามรบ ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบในการปฏิบัติการระยะยาว การฝึกฝนทหารประจำรถถังนี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว โดยมีการจำลองสถานการณ์จริง และการฝึกภาคสนามร่วมกับหน่วยรบอื่นๆ เพื่อให้ใช้ประโยชน์จากศักยภาพของยานพาหนะนี้ได้สูงสุด แม้จะมีบางคนที่มองว่ามันไม่แข็งแกร่งเท่ารถถังหลักอย่างอาบแรมแต่ต้องเข้าใจว่า M10 Booker ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อแทนอาบแรมแต่เพื่อทำหน้าที่เสริมเติมเต็มช่องว่าง และสนับสนุนภารกิจที่อาบแรมเข้าไม่ถึง สรุปแล้ว M10 Booker คือตัวแทนของยุคใหม่ของยานเกราะที่ผสมผสานเทคโนโลยีความเร็ว และพลังการยิงไว้ในรถถังเบาที่สามารถปฏิบัติการได้หลากหลายภารกิจ ด้วยปืนใหญ่ 105 มิลลิเมตร ระบบเซ็นเซอร์ขั้นสูงเกราะป้องกันแบบโมดูลและความสามารถในการเคลื่อนที่สูง รถถังนี้คือหนึ่งในเครื่องมือใหม่ที่กองทัพสหรัฐอเมริกา เลือกใช้เพื่อรับมือกับสนามรบยุคใหม่ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้และอยากติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับรถถัง เครื่องบินและเทคโนโลยีทางการทหารอื่นๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานี่คือ World of Thailand Art Start จุดเริ่มต้นของศิลปะแห่งพลังการรบ เราจะพาคุณไปรู้จักโลกของสงครามที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วพบกันในวิดีโอต่อไป